ตาอย่างเงี้ยค่ะเขาคุยกับหลวงปู่ใช่ไหมคะอย่างพวกเราทุกคนเนี่ย
คุยได้ทุกคน
คุย คุยได้ทุกคนแล้วจะรู้ได้ยังไงอะคะว่าหลวงปู่พูดกับเราหรือเราพูดกับตัวเอง
การคุยกับหลวงปู่เนี่ยไม่ยากหรอก
ค่ะ
มองภาพท่านบ่อยๆอย่าไปเพ่งนะมองสวดมนต์แล้วก็มองหลับตาลืมตาเนี่ย
มองภาพท่านบ่อยๆ
พอภาพท่านเปลี่ยนหรือถ้าท่านขยับมาแสดงว่า เข้าถึงนามธรรมแล้ว คุยได้แล้วนั่นน่ะ
อ๋อ ค่ะ
การคุยก็คือถาม อย่าไปถามในสิ่งที่รู้
อ่า
จะไม่มีคำตอบ ถามในสิ่งที่ไม่รู้
ค่ะ
จะเป็นธรรมะ หรือจะเป็นเรื่องชีวิตเราเรื่องธุรกิจเรื่องงานเรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียได้หมดเลย
อืม
สมัยก่อนเนี่ยลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยเวลาผัวไม่กลับบ้านเนี่ยมันจะเข้าไปห้องพระ ไป มองภาพหลวงปู่มันจะถามหลวงปู่ผัวหนูไปไหนวันนี้
โอ
มันก็จะมีความรู้สึกว่าเดี๋ยวมันเมามามันกินเหล้า
้ อื
ใช่ไหมล่ะ
ม
ก็รอสักชั่วโมงสองชั่วโมงนะเดี๋ยวมันเมามาก็ใช่
โอ้ งั้นจุด
นี่คือการคุย
คุย แต่ที่สำคัญหลวงตาก็บอกว่าต้องนึกถึงท่านให้ออกหลับตาลืมตามองไป
นึกบ่อยๆ นึกบ่อยๆ
คือการจะสัมผัสนามธรรมของหลวงปู่ได้ที่ว่าเนี่ยเท่ากับว่าเราจะต้องมีความผูกพันมีความศรัทธามีความเลื่อมใสตรงนี้นะคะ
ก็ศรัทธาถ้าตอนนี้ไง
อ่า
ถึงไม่มีในอีกก็เอาวันนี้ไง
ค่ะ
เอาวันนี้ทุกวันไง ปีหนึ่งอะกี่วันน่ะ
อ๋อ ค่ะ
เออ
แต่
ผูกพันแล้ว
คือหลายๆคนเพิ่งเข้ามาใช่ไหมคะหลวงตาก็จะมีความแบบว่าสงสัยไงว่ามันจะได้ไม่ได้
หนูต้องหนูต้องกล่าวขอบพระ
อย่าไปสงสัย
ห้ามสงสัยนะคะ
ไม่ให้สงสัย
โอ้
ท่านไม่ให้สงสัย
ค่ะดังนั้นแล้วหลายๆคนในที่เนี้ยวันนี้หนูเห็นหน้าหลวงตาใช่ไหมคะสิ่งหนึ่งที่ หลวงตาแสดงให้หนูเห็นคือมีความเชื่อมั่นศรัทธา และเชื่อในหลวงปู่แบบสุดๆ
ไม่เชื่อได้ไงอยู่กับท่านมาตั้งนาน ตั้งสิบกว่าปี
ค่ะ ค่ะ
ไม่เชื่อได้ไง
เพราะ เพราะหลวงตาบอกว่าอย่าไปถามในสิ่งที่รู้
อย่านะปิดนะโดนปิดนะ
เหรอคะ
มันจะมืดหลายวันนะ
หลวงตายกตัวอย่างได้ไหมคะว่าคนชอบถามในสิ่งที่รู้อย่างเช่นถามว่าอะไรคะ
หวยออกตัวไหนหลวงปู่
โอ้
ถ้าไม่มีคำตอบอย่าไปถามอีก
อันนี้จริง
อย่าไป
อ๋อ
เจ้าค่ะหลวงปู่
ถามเกินสองสามคำ
คือท่านไม่ยอมบอกนะคะ
แสดงว่าเราไม่มีโชค
อืม